รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมคะว่า สีของเปลือกกุ้ง เปลือกปู ที่เราต้องแกะออก ก่อนจะได้ลิ้มรสความอร่อย มีความแตกต่างจากตอนที่ยังไม่สุกอย่างชัดเจน ตอนที่ยังดิบเป็นสีหนึ่ง แต่พอสุกแล้วกลับเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่ง วิทยาศาสตร์มีคำตอบในเรื่องนี้อย่างไร เรามีข้อมูลจากเพจ วิทย์สนุกรอบตัวมาฝากกันค่ะ ในเปลือกกุ้งจะมีโปรตีนชนิดหนึ่ง ชื่อว่า ครัสตาไซยานิน และภายในยังมีสารให้สีแดง แอสตาแซนธิน ซึ่งเป็นสารในกลุ่มแคโรทีนอยด์พบได้ในสัตว์ทะเลหลายชนิด เช่น กุ้ง ปู เนื้อปลาแซลมอน เมื่อโปรตีนครัสตาไซยานิน รวมกับสารสีแดง แอสตาแซนธิน จะเกิดการสร้างโปรตีนเชิงซ้อน ทำให้การถูกดูดกลืนแสงของเปลือกกุ้งเปลี่ยนไป เราจึงเห็นกุ้งมีสีน้ำเงินดำ สีน้ำเงินเขียว หรือสีน้ำตาล เพื่อให้กลมกลืนกับธรรมชาติ และป้องกันการถูกล่า เมื่อโดนความร้อน โปรตีนจะเกิดการเสียสภาพธรรมชาติ จึงปล่อยสารสีแดงแอสตาแซนธินออกมา ทำให้กุ้งกลายเป็นสีส้มแดง นอกจากความร้อนแล้ว ความเป็นกรดด่างอาจทำให้โปรตีนเสียสภาพ และทำให้กุ้งมีสีส้มแดงได้เช่นกัน แต่ไม่ได้ทำให้สุก เช่น การบีบมะนาวลงไปในกุ้งดิบ ทำให้กุ้งมีสีส้มแดง แต่กุ้งไม่ได้สุกค่ะ
ติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ในรู้ไว้ใช่ว่าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หลัง 6 โมงเย็นนะคะ